นี่นะครับ ตอนเช้าพามาชมไก่ต่อนะครับ ไก่รุ่นๆนะครับ ต่อยังไม่แหลมนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะขันให้ฟังหรือเปล่า นี่นะครับ นี้ไม่ใช่แม่เดียวนะครับ มันคนละเหล่า อันนี้เป็นอีกเหล่าหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นอีกเหล่าหนึ่ง จะเป็นไก่ต่อนะครับ ไม่ใช่เชื้อไก่ป่า ไก่ต่ออย่างเดียวเลย ไก่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์เล็ก ดูหน้าตานะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะขันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไก่รุ่นๆนะครับ ปล่อยเดินเที่ยว ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วนะครับ ไก่คุ้นนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยนะครับ